สวัสดีค่ะ วันนี้เค้กจะมารับคำท้าของ channel สุรนันท์รีวิวนะคะ จะมารับคำท้าเป็น เจ็ดอันดับสกุชชี่ ก่อนวันแม่นะคะ เค้กก็เลยเอาเป็นอันที่แม่ชอบเลยแล้วกันนะคะ ก็จะมีเจ็ดอันดับด้วยกันเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะเจ็ดของแม่นะคะจะเป็น เมลอนบานาบี
ขนมรังผึ้งขนมรัง
อันดับที่หกนะคะวาฟเฟิลหรือเป็นไทยๆนะเขาก็ขนมรังผึ้ง
ขนมรัง อร่อยอร่อย ขนม
อันดับที่ห้านะคะโดนัทคิตตี้
โดนัทคิตตี้อ่ะ
บีบบีบ
เด้งดึงเด้งดึงนะคะเด้งดึงนะคะสโลพูดไม่เป็นหรอกค่ะเด้งดึงค่ะ
หนึ่งสองโอเค
นี่
อันดับที่สี่นะคะโดนัท
อร่อยมากโดนัทช็อกโกแลตป๊อป โดนัทเล็กๆเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
อันดับที่สามโดนัทมินินะคะ
เด้งดึงเด้งดึง
โชว์ข้างหน้าดิ โชว์ข้างหน้า
ไป
อันดับที่สองอีโมจิบาน
อีโมจิบานอีโมจิอีโมจิอีโมจิเป็นตาแซ่บ
เฮ้ย อันดับที่หนึ่งก็คือ
ขนมปังใหญ่ โอ้
จัมโบ้บัน
สนุกบีบสนุกนวดปิ้วปิ้วปิ้ว อัพ อัพ
ค่ะต่อไปจะเป็นตาเค้กบ้างนะคะค่ะตาเค้กนะคะอันดับที่เจ็ดชอบเป็น วาฟเฟิลคิตตี้นะคะหรือรังผึ้งนะคะ
ง่ายๆเลยสรุปแล้วเนี่ยคือทุกคนต้องมีสตินะคะ ตอนนั้นสติอาจจะหลุดไปค่ะ สติปุ้ยหลุดไปพักหนึ่งค่ะหนึ่งปีเต็มๆค่ะหลุดไปแต่ตอนนี้คืนมาแล้วค่ะ
อันดับที่หกนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ
โอ้โหแบบว่า
เมลอนบัน
บอดสนิทมากทั้งหูหนวกตาบอดพิการคือพิการหมดเลยค่ะสามสิบสองใช้ไม่ได้เลย
อันดับที่ห้า เบอร์เกอร์บันค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยนะครับก็ในศาลชั้นต้นนะเนาะนะครับศาลแรกสุดเนี่ยก็มีการพิพากษามา
อันดับที่สี่ ให้ทายอันดับที่สี่
จำคุกหกปีใช้เงินอีกยี่สิบเจ็ด
จัมโบ้บันนะคะอันดับที่สี่
เนี่ยนะครับหรือคุณวีระเนี่ย
อันดับที่สามทายอีกทายอีก มินิโดนัทค่ะ นุ่มๆนะคะ อันดับที่สอง ปังเนยสดค่ะ สโลมาก นุ่มด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่งให้ทายเอ่ยให้ทาย
เอจิบัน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 มิลกี้บันคิวตี้บัน
อีโมจิบัน ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
กดไว้กด
กด subscribe ด้วยนะคะ เย
เย
้
subscribe
กดนะ